ขอขอบคุณท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้ฟังต่อไปครับ ขอบคุณครับ อย่างที่เราได้รู้ๆกันนะครับ และอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังไปแล้ว อะไรที่เป็นสมบัติของไทย ที่เป็นการสืบทอดต่อเนื่องกันมาจากบรรพบุรุษของไทย ก็ย่อมเป็นของคนไทยวันยันค่ำ และจะมีประเพณีวัฒนธรรมของไทยอีกหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ ที่กำลังจะตบเท้าก้าวข้ามเข้าสู่มรดกโลก พร้อมกับความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ นี่แหละครับ คือ Soft Power ไทยแท้ ที่ไม่ใช่ว่าใครก็ตามจะมาเคลมที่อยากจะมาลอกเลียนแบบนั้น มันก็เป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมล่ะครับ สืบเนื่องจากวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ที่คนไทยและทั่วโลกก็รู้กันดีอยู่แล้ว ว่าองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของยูเนสโกที่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ว่าประเพณีสงกรานต์ของประเทศไทย คือวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ในระหว่างการประชุมคณะกรรมการระหว่างรัฐบาล ว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ซึ่งจัดขึ้นที่สาธารณรัฐบอตสวานา ทางเว็บไซต์ของยูเนสโกก็ได้บรรยายเอาไว้นะครับ ว่าในประเทศไทย สงกรานต์หมายถึงการที่ดวงอาทิตย์ดาวราศีเมษซึ่งเป็นสัญญาณเริ่มต้นปีใหม่ตามประเพณีของไทย โดยเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนเมษายนหลังฤดูเกี่ยวข้าว ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ผู้คนกลับมารวมกันกับครอบครัว และสักการะผู้สูงอายุ บรรพบุรุษ และพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ อีกทั้งยังระบุไว้อีกว่า ประเพณีสงกรานต์นี้มีกิจกรรมมากมายเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสรงน้ำพระ การเล่นน้ำกันในครอบครัวและเพื่อนฝูง มีการละเล่นต่างๆ ดนตรีและงานเลี้ยง โดยประเพณีนี้ได้สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน จากปฏิสัมพันธ์ทางสังคม ทางสถาบันการศึกษา หน่วยงานราชการหรือสื่อมวลชน ต่างก็ได้มีบทบาทในการอนุรักษ์ ส่งเสริม และถ่ายทอดความรู้ประเพณีนี้ให้สืบทอดกันไปครับ เว็บไซต์ขององค์การยูเนสโกก็ได้ระบุเอาไว้ว่า สงกรานต์ส่งเสริมความร่วมมือในชุมชน ให้เกิดความรักความสามัคคี และการให้อภัย และคนไทยนั้นก็มักมองว่า เป็นช่วงเวลาที่จะล้างความโชคร้ายออกไป และอธิษฐานขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองในปีที่จะมาถึง ทำให้ครอบครัวกลับมาอยู่รวมกันได้อีกครั้ง และก็ให้เกียรติบรรพบุรุษและผู้สูงอายุครับ ทำให้ปัจจุบันนี้นั้นนะครับ ประเทศไทยของเรานั้นก็ได้มีวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติเพิ่มขึ้นเป็น 4 รายการแล้ว ซึ่งก็ได้แก่โขนที่ได้รับการขึ้นทะเบียนในปี 2561 นวดไทยได้รับการขึ้นทะเบียนในปี 2562 โนราได้รับการขึ้นทะเบียนในปี 2564 และครั้งล่าสุดก็คือครั้งนี้ครับ คือสงกรานต์ และจากที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการของยูเนสโกนี้นั้น ก็ได้สร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ กับประเทศเพื่อนบ้านของเราที่ไม่ใช่มีแค่ประเทศเดียวเท่านั้น แต่เป็นทั้ง 3 ประเทศรอบข้างเลยล่ะครับ ยกเว้นทางใต้ของไทยที่ผมยังไม่มีข้อมูล เรื่องการขึ้นทะเบียนสงกรานต์นี้นั้น ก็ได้ส่งผลกระเพื่อมเป็นอย่างมากเลยทีเดียว แล้วก็มีผู้คนของประเทศข้างบ้าน ที่ออกมาต่อว่าคนไทยบ้าง ไปต่อว่ารัฐบาลของเขาบ้าง ซึ่งหลายๆท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ และหลังจากการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนั้น นายโกวิท ผกามาศ อธิบดีส่งเสริมวัฒนธรรมจากกระทรวงวัฒนธรรม ก็ได้จัดเตรียมงานเฉลิมฉลองถึงการขึ้นทะเบียนในครั้งนี้ ในเย็นวันที่ 7 ธันวาคม 2566 ในเวลา 18 นาฬิกาที่ผ่านมา ณ ลานคนเมือง ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร และวัดสุทัศน์เทพวราราม โดยมีนายกรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสิน เป็นประธานเปิดงาน อย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังไปจากคลิปก่อนๆนั่นแหละครับ แล้วท่านผู้ชมทราบไหมล่ะครับ ว่ามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นั้น มันคืออะไร ทางยูเนสโกให้คำนิยามนี้เอาไว้ว่า มรดกทางวัฒนธรรมนั้นไม่ใช่เพียงแค่อนุสรณ์สถานหรือของสะสมเพียงเท่านั้นนะครับ แต่ก็ยังรวมไปถึงประเพณี หรือการแสดงออกถึงการดำรงอยู่ของบางสิ่งที่สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษของเรา แล้วก็ส่งต่อไปยังลูกหลานของเรานั่นเองล่ะครับ และด้วยเหตุนี้เองนะครับ ประเพณีวัฒนธรรมต่างๆ ก็อย่างเช่น ศิลปะการแสดง การปฏิบัติทางสังคม พิธีกรรม งานรื่นเริง ความรู้ และการปฏิบัติเกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาล หรือแม้แต่ความรู้และทักษะงานฝีมือดั้งเดิม ก็สามารถเป็นมรดกทางวัฒนธรรมได้เช่นกันครับ ดังนั้นทางยูเนสโกจึงเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นั่นเองล่ะครับ โดยที่มีหลักเกณฑ์คร่าวๆก็คือ เป็นประเพณีร่วมสมัยที่มีเอกลักษณ์ และเป็นการใช้ชีวิตในเวลาเดียวกันครับ ซึ่งก็กล่าวได้ว่าต้องเป็นสิ่งที่ยังมีการปฏิบัติร่วมสมัยกันทั้งในอดีตและปัจจุบัน รวมถึงทั้งคนในชนบทและในเมือง ผู้คนต่างก็มีส่วนร่วมกับประเพณีหรือวัฒนธรรมนี้ได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในประเทศก็ตามนะครับ และต่อมาก็เป็นความครอบคลุม เช่นเดียวกับข้อแรกครับ ที่ผู้คนที่ไม่ว่าจะมาจากหมู่บ้านที่ใกล้เคียง หรือแม้จะมาจากอีกซีกโลกหนึ่ง ต่างก็สามารถเข้ามามีบทบาทหรือร่วมกิจกรรมนี้ได้ ซึ่งก็เป็นวัฒนธรรมที่สามารถสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ทำให้บุคคลนั้นรู้สึกได้ว่าได้เป็นส่วนร่วมของชุมชนหรือประเพณีนั้นได้อย่างครอบคลุมนั่นเองแหละครับ และนอกจากนี้ทางไทย PBS ก็ได้แนะนำกฎเกณฑ์เพิ่มเติมว่าทำไมสงกรานต์ของประเทศไทยจึงได้รับการขึ้นทะเบียน โดยให้เหตุผลหลักๆไว้ 5 ประการด้วยกันนะครับ ก็คือข้อแรก สงกรานต์เป็นเทศกาลที่จัดขึ้นโดยชุมชนชาวพุทธที่หลากหลาย และชุมชนชาติพันธุ์ต่างๆทั่วประเทศไทย ซึ่งไม่ว่าใครก็แล้วแต่ก็สามารถมีส่วนร่วมในประเพณีนี้ได้ ข้อที่ 2 การขึ้นทะเบียนนั้นจะเป็นคุณประโยชน์ต่อสงกรานต์ทำให้เป็นที่ประจักษ์และตระหนักรู้ทั้งในระดับท้องถิ่น ระดับชาติ และระดับนานาชาติด้วย ข้อ 3 ความมีชีวิตของสงกรานต์โดยมีการอนุรักษ์ผ่านการปฏิบัติและสืบทอดกันมาภายในครอบครัว วัด โรงเรียน และสังคม อีกทั้งภาครัฐก็ยังมีส่วนร่วมในการส่งเสริมวัฒนธรรมนี้ด้วยเช่นกันครับ ข้อที่ 4 มีการจัดทำข้อมูลมาอย่างยาวนาน โดยมีการสอบถาม การสัมภาษณ์ การรวบรวมเอกสาร และพูดคุยกับชุมชน ศิลปิน ผู้อาวุโส ปราชญ์ชาวบ้าน ผู้นำทางจิตวิญญาณ ครูอาจารย์ นักวิชาการ และอื่นๆ อีกมากมายเลยทีเดียวครับ จึงส่งผลทำให้ประเทศไทยมีข้อมูลที่ครบถ้วน ซึ่งทางคณะกรรมการผู้ประเมินการขึ้นทะเบียนนั้นก็ได้กล่าวเสริมว่า เอกสารของไทยเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ซึ่งข้อมูลนี้นะครับก็ได้อ้างอิงมาจากประชาชาติครับ และข้อที่ 5 ทางไทย PBS ได้กล่าวเอาไว้ว่า สงกรานต์นั้นเป็นส่วนหนึ่งของบัญชีรายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมแห่งชาติมาตั้งแต่พ.ศ. 2554 และด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ส่งเสริมกัน จึงทำให้ประเทศไทยมีมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติเป็นลำดับที่ 4 นั่นเองล่ะครับ และนายโกวิท ผกามาศอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็ยังกล่าวอีกว่า จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติ ร่วมแสดงความยินดีและมีส่วนร่วมสืบสานรักษาต่อยอดมรดกภูมิปัญญาประเพณีสงกรานต์อันทรงคุณค่าของไทยให้เกิดการสืบทอดอย่างยั่งยืน และใช้เป็น Soft Power ในการส่งเสริมการท่องเที่ยว การกระตุ้นภาคเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้อง ดึงเม็ดเงินเข้าประเทศต่อไปนั่นเองครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านเคยทานอ้อยกันไหมครับ การทานอ้อยนี้นั้นมันเป็นปรัชญาเหมือนกันนะครับ ว่าเมื่อเรากัดอ้อยแต่ละคำนั้น มันก็คือการก้าวเดินไปทีละก้าวทีละก้าวครับ และเมื่อเรากัดอ้อยคำใหญ่ไป มันก็จะทำให้เราเคี้ยวยากมากใช่ไหมล่ะครับ และเมื่อกัดคำเล็กไป มันก็จะลิ้มรสหวานของอ้อยได้อย่างไม่เต็มที่ ดังนั้นเราต้องกัดให้พอดีคำถึงจะได้ทั้งรสหวานและไม่ยากลำบากในการขบเคี้ยวครับ และเมื่อเรากัดไปจนถึงปล้องอ้อย หรือข้ออ้อยที่แข็งๆแล้วนั่นแหละครับ มันก็คืออุปสรรคที่เราจะต้องพบเจอ และตอนนี้ไทยเราก็ก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านั้นมาแล้วหลายข้อด้วยกันนะครับ และกว่าเราจะกินไปจนหมดลำอ้อยนั้น มันก็ยังเหลืออีกมากมายเลยทีเดียวครับ ที่เราจะต้องพบเจอกับอุปสรรคอีกหลายข้อด้วยกัน และการที่เราจะเดินก้าวข้ามผ่านไปได้นั้น มันไม่ใช่ทำกันแค่เพียงคนหยิบมือเดียว แต่เราคนไทยทุกคนกว่า 70 ล้านคนนี่แหละครับ ที่จะต้องช่วยกันจูงมือกันข้ามผ่านไปให้ได้ และไม่ใช่เพื่อใครหรอกนะครับ แต่ก็เพื่อตัวเราประเทศชาติของเรา เพื่อลูกหลานของเราในอนาคตที่จะเชิดหน้าชูตาได้ในระดับโลก และภูมิใจในความเป็นไทยในเอกลักษณ์ไทย จนกลายเป็นอัตลักษณ์อย่างเต็มภาคภูมิครับ แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุข สมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ